สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับแม่นุชและครอบครัวของเฮาที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเพื่อนๆจ้าพามาเบิงบรรยากาศของโรงแรมที่พักนะคะ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจ้า มาปีละเทื่อพึ่งฮอดไทยก็เลือกที่จะพักอยู่ตรงนี้ก่อนจัก 2-3 คืนจ้าพี่น้องเป็นหยังวะติ เพราะว่าบ้านหรือว่าเถียงนาน้อยของพวกเฮานั่นอยู่ปีละเทื่อเนาะจ้าก็คือว่านั่นล่ะกลับมาก็ต้องทำความสะอาดก่อนก็เลยเลือกที่จะพักอยู่นี่ก่อนจัก 2-3 คืนจ้ะถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆของรีสอร์ทนะคะที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจสิถามว่าคันบ่ได้พักอยู่นี่แวะมาได้บ่แวะมาได้จ้าเพิ่นมีร้านกาแฟบรรยากาศน่ารักน่ารักให้แวะมาเช็คอินจิบกาแฟกินข้าวกินปลาแม่น้ำโขงที่ขึ้นชื่อลือซ่าจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งจ้าตามมาเลยจ้านี่ก็คือบรรยากาศของรีสอร์ทเพิ่นจ้าตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงติดๆแม่น้ำโขงแบบนี้เลยจ้าที่เห็นวิวไกลๆทางพุ่นส่วนหนึ่งก็คือริมฝั่งแม่น้ำโขงประเทศเพื่อนบ้านของเฮานั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองจ้าพามาสัมผัสบรรยากาศกับวิวสวยๆแบบนี้จ้าแม่น้ำโขงหรือว่า Maekhong river นะคะ The river of life เป็นหยังคือว่า The river of life ว่าติก็คือแม่น้ำโขงไหลผ่านหลายๆประเทศมานั่นเองให้ทำการเกษตรทำประมงเนาะจ้าพี่น้องจ้าอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขงหรือที่เอิ้นกันว่า Two Color River นะคะแต่ว่าช่วงนี้แม่น้ำสองสีของเฮาอาจสิเห็นสีบ่ชัดปานใดจ้าตัดย้อนกลับมาให้เบิ่งบรรยากาศในรีสอร์ทหม่องนี้จ้ะก็มีสนามเด็กลงเด็กเล่นถูกใจเด็กน้อยหลายจ้ามาเบิ่งจ้ามาเบิ่งพี่น้องก็ถือว่าบรรยากาศดีจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ไกลจากบ้านแม่นุชราคาก็บ่ได้แพงมากพี่น้องมีอาหารบริการกับวิวสวยๆแบบนี้วิวหลักล้านอีหลีจ้าพี่น้องอดใจบ่ได้อีหลีที่จะเก็บมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะให้เบิ่งกันอีกรอบนึงกับวิวสวยๆที่แม่นุชเอามาฝากเนาะจ้ะสวยงามอีหลีพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ฤดูนี้ก็คือหน้าฝนนะคะเป็นฤดูน้ำหลากก็อาจสิบ่เห็นเกาะแก่งต่างๆที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะคะถ้ามาหน้าแล้งประมาณเมษาอาจสิร้อนจักหน่อยก็อาจสิเห็นวิวสวยๆอีกแบบหนึ่งของดอนดานเนาะจ้ะ โขงเจียมในตัวโขงเจียมก็คืออำเภอน้อยๆอำเภอหนึ่งแต่ให้เอิ้นหมู่บ้านนี้ก็สิเอิ้นว่าบ้านด่านนะคะตามเกาะแก่งที่เกิดขึ้นเกาะอันอิหยังเกาะ เป็นด่านเป็นแก่งจั่งซี้แหมจ้ะบ่แน่ใจคือกันว่าเว้าถูกบ่หรือว่าดอนด่านนั่นเองคิดได้แล้วนะคะที่เห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งแม่น้ำมูลอันนั้นก็เป็นดินแดนของประเทศไทยนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือภูกุมเขาของฝั่งประเทศลาวเอ๊ยบ่แม่นภูกุมเขาแหมภูคองจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเห็นเป็นหาดทรายตรงนั้นก็จะเป็นฝั่งของบ้านสุระเนาะจ้ะเพื่อนๆมากะถ้าเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติแต่แฟนแม่นุชบ่ค่อยมักข้ามก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากไปซื้อของอยู่ตลาดนัดทางฝั่งลาวได้เนาะจ้ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดฝั่งไทยตลาดนัดไทยลาวที่พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งพู้นเพิ่นก็ข้ามมาซื้อของกันเนาะจ้ะนี่ตรงนี้นะคะตลาดบ้านสุระแม่นุชบ่แน่ใจคือกันว่าตอนนี้ยังมีอยู่บ่เนาะแต่ก็น่าสิยังมีอยู่มั้งสมัยแต่ก่อนแม่นุชก็นั่งเรือข้ามไปเนาะจ้ะค่าข้ามเรือตอนนั้นรู้สึกว่าสิประมาณ30 บาทล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสำหรับข้อมูลถ้าผิดพลาดหม้องใดก็กราบขออภัยไว้ตรงนี้นะคะจั่งใดก็นี่ล่ะจ้ะถ้ามีโอกาสแวะมาทางจังหวัดอุบลราชธานีก็อย่าลืมแวะมาโขงเจียมจ้าไปละค่ะบาย